Like a light, look through the flight.
ฮาโลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสกินใหม่ของดอเรียตรุษจีนนั่นเองนะครับผมนะยังไงก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์ฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมนะก็สามารถตามไปดูรีวิวทุกสกินนะครับของตรุษจีนในปี สองพันยี่สิบหก ได้เลยนะครับผมก็รีวิวไว้ครบทุกสกินแล้วนั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้สำหรับสกินดอเรียนั่นเองนะครับไปรับชมกันเลยโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมของสกินดอเรียแล้วนะครับผมก็มาในราคาเดิมเลยนะครับ มีบัตรส่วนลดนะครับผมก็เหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ คูปองเท่านั้นนั่นเองนะครับ สกินเนี่ยก็มาตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับจนถึงวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคมหรือไงก็เกือบ หนึ่ง เดือนนะครับวันนั้นสำหรับสกินนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์นะครับ สกินปุ่มแล้วก็ท่าเต้นนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่จะซื้อราคาเต็มนะครับครบจบในครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่ที่ราคา หกร้อยแปด คูปองนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมโอเคแต่ว่าวันนี้เหมือนเดิม ก็กล่องสุ่มเนี่ยก็มีมาให้เราสุ่มกันเหมือนเดิมนะครับผมก็กล่องห้าคูปองวันนี้แหละเป็นวันของผมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมสุ่มมาทั้งหมดหลายสกินและยังไม่ออกเลยนะครับผมก็คิดว่าสกินนี้น่าจะเป็นสกินแรกที่ผมน่าจะออกนะครับเดี๋ยวซื้อไป เอาจัดเต็มเลยดีกว่าวันนี้ซื้อทีเดียวไหมครับผมไม่ได้ก็ไม่ได้ก็พอแล้วนะครับผมนะสี่สิบกล่องหรือว่าห้า จัดไปวันนี้เลยครับผมห้าสิบกล่องนะครับราคาครึ่งหนึ่งของสกินนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะครับคิดว่าน่าจะมานะวันนี้นะครับผมไม่มาผมร้องไห้จริงนะทุกคนแล้วผมก็บอกเลยนะครับว่าต้องมีคนคอมเมนต์อวดผมเหมือนเดิมแน่นอนพี่ครับผมได้สกินพี่ครับผมห้ากล่องได้หกกล่องได้แต่ว่าห้ากล่องอันนี้ผมได้ท่าเต้นมานะครับถือว่าไม่แย่ต่อไปครับผมอีกห้ากล่องเอ้ยเมื่อกี้สี่กล่องเหรอต่อไปอีกห้ากล่องผมว่าผมต้องได้สกินปุ่มมาแน่นอน สกินปุ่ม อุ๊ยโอเคสกินปุ่มมาแล้วต่อไปเหลือสกินสกินเหลืออีกสี่สิบกล่องว่ะทุกคนมันต้องออกแล้วปะต้องสี่สิบกล่องเลยนะเว้ยทุกคนมันเยอะมากนะ เดี๋ยวจัดไปหกกล่องครับผม ขอร้องแหละมาเหอะวันเนี้ยเป็นวันดีของผมสักทีเถอะโอ้โหเหลือสามสิบห้ากล่องแล้วนะครับ เอือไปครับผมห้ากล่องครับ เราไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วกันนะครับโอ้โหยังไม่มาว่ะทุกคนสามสิบกล่องสุดท้ายจัดไปเลยเก้ากล่องไม่อยากรอแล้ว <laughs> เลขเก้าเขาว่าเลขดี โอ้โห เห็นเยอะๆนึกว่าออกที่ไหนได้เกลือ <laughs> สี่กล่องครับผม ไปครับ มียังลุ้นอยู่ยังมีโอกาสได้อยู่ โอ้โห ไม่ได้ว่ะสิบเจ็ดกล่องสุดท้าย ไปเดี๋ยวเราเอาเจ็ดกล่องเลยแล้วกันนะครับ ขอร้องแหละ จี เอ็ม โอ้โห ยังไม่มาครับผมสิบกล่องสุดท้าย เอาสี่กล่องแล้วก็เดี๋ยวหกกล่องทีเดียวเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โหห้าสิบกล่องไม่มาหรอวะทุกคนหกกล่องท้ายแล้วนะครับ โอ้ ไม่มาแน่เลยว่ะทุกคน โอ้โห เอื้อ อยากจะร้องไห้ว่ะทุกคน ไม่มาว่ะโหผมสุ่มไปแบบ ครึ่งหนึ่งแล้วนะสำหรับเมื่อกี้นะครับผมนะ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับการันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับแล้วจะรออะไรกันเล่า
นี่คงไม่ใช่วันของผมแหละ ก็อย่าไปฝืนโชคชะตานะครับ ผมก็จัดราคาเต็มไปเลยแล้วกันนะครับ สี่เก้าศูนย์ คูปองก็จบแล้ว <laughs> นะครับผม โอเค ก่อนซื้อก็ดูส่วนลดให้ดีนะทุกคนนะ โอเค จัดไปแล้วผม มาดูฉากเปิดตัวกันนะครับสำหรับสกินของดอเรียนะครับผมในสกินนี้ก็เป็นหนึ่งสกินละกันนะครับผมนะที่ใครอยากได้สกินลอเดียสวยๆนะครับสกินนี้ผมคิดว่าก็ตัวจบได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงเอฟเฟกต์มีทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่ายืนเฉยๆท่าเดินปกติท่าวาร์ปนะครับรวมถึงท่าเต้นที่สามารถใช้เดินได้ด้วยนะครับผมนะสำหรับสกินนี้ก็มีให้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ดูธีมดิโคตรสวยโคตรอลังการนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกรอบโปรไฟล์สุดเท่ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูท่าเต้นกันก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับผมอันนี้ก็คือท่าเต้นนะครับท่าเต้นสวยมากทุกคนก็คือท่าเต้นเนี่ยสามารถใช้ไปแล้วก็เดินไปได้ด้วยนั่นเองนะครับผมท่าเต้นเป็นแบบน้องม้าสีฟ้าคือแบบมันสวยมันฟุ้งฟิ้งมากเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปใช้ให้ดูในเกมนะครับแล้วก็มาดูโมเดลตั้งภาพหน้าจอกันนะครับก็กรอบโปรไฟล์ที่เราได้มานะครับจะเป็นกรอบโปรไฟล์สีนี้นะครับส่วนใหญ่กรอบโปรไฟล์สกินเซตนี้จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมก็คือจะมีม้าอยู่ตรงกลางแหละทุกคนไม่ว่าจะเป็นแวนนะครับผมลอเลี้ยวรวมถึงสกินของดอเรียด้วยนั่นเองนะครับโอเคเนี่ยลอเลี้ยวผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานเองนะทุกคนวันนี้สกินใหม่มาอีกแล้ว <laughs> โอเคครับผมสกินของดอเรียก็จะยืนโปรไฟล์ประมาณนี้นะครับผมนะก็สวยไหมทุกคนสำหรับสกินนี้นะครับผมถ้าเกิดเป็นรูปภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถเลือกตั้งกันได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์สกินกันดีกว่านะครับผมไปรับชมกันเลยครับ
Every mural sleeps with the story of a stranger. Shh! Don't wake them! Yeah. Not worry not. Follow my song, and you'll soon reach the oasis. Hi.
Bells and drums guide you home. Which story shall we tell tonight? Memories will never fade. Sweet rain. Which story shall we tell tonight? <laughs> Returning to old places. Ancient road, sleeping for a thousand years. Tonight, my song will awaken you. With me here, you'll never lose. With me here, you'll never lose. With me here, you'll never. Spring. Hey. Sing with me. Sweet rain. Spring gush. The song is not over, so don't rush off, guest. With the wind's message, all hearts may return as one.
โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับสกินนี้เต็มสิบเพื่อนๆให้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะเด้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.